พ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี้นะคะก็มีหมอลำค่ะไปลงที่นวนครค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเลยค่ะเกี่ยวกับการจัดงานเนาะ
อ่ะ มีภาควิจารณ์เรื่องอะไรหมอลำปกติก็ไปลงนวนครบ่อยนะก็ไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นมีปัญหานี่หลายๆวงไปลง่ก็ก็ไม่เห็นมีปัญหา
ใช ก็ไม่มีปัญหานะ
แฟนคลับก็ไม่เคยเห็นจะออกมาโวยวายแต่งานนี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามีกระแสออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของค่าบัตรแล้วก็เครื่องดื่มในงาน
อืม
เอาจริงๆอ่ะเท่าที่เราอ่านมามันไม่ใช่ว่าวิจารณ์ว่าบัตรราคาแพงเกินไปหรืออะไร
ค่ะ
จริงๆราคาบัตรสองร้อยถือว่ารับได้นะถ้าเป็นในเมืองกรุงเทพปริมณฑลน่ะมันราคานี้อยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เนื่องจากราคาพวกสถานที่ด้วยอะไรด้วยมันก็อาจจะแพงนิดนึง
สถานที่นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้มันเกิดดราม่าตรงไหน
ตรงที่ว่าเก็บค่านำเครื่องดื่มเข้าไปค่ะ
อืม แล้วข้างในอ่ะขายเครื่องดื่มแค่ชนิดเดียว
ใช่
ก็คือเป็นเครื่องดื่มแบบมีฟองแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแบบนั้นล่ะ
ค่ะ อ่าก็ต้องออกมาซื้อข้างนอกไงเพราะข้างใน่ไม่มีขาย
อ่า ใช อ่า
แล้วแล้วทีนี้ก็คือถ้าเวลาซื้อเข้าไปปั๊บก็ต้องเก็บค่า เอาเครื่องดื่มจากข้างนอกไปอ่ะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
แล้วขายน้ำเปล่าข้างในงานเขาบอกว่ายี่สิบบาท
อ่าแต่น้ำเปล่าอ่ะไม่เป็นไรส่วนเออค่าน้ำเปล่าอ่ะส่วนน้ำเปล่ามันก็โอเครับได้
อ่าก็ก็ไม่เป็นไรโอเค อืม
แต่แต่ในส่วนที่ว่า ไม่มีเครื่องดื่มแบบสีแบบใสข้างในเนี่ย
อืม
มันน่าคิดนะ
เออแล้วทำไมไม่เอาไปขาย
เออ
ไม่เอาไปขายแล้วการที่คุณไม่เอาไปขาย คือคุณลืมเหรอหรือว่ายังไงแล้วการที่คนไปซื้อข้างนอกเข้ามาคุณเก็บเขาหนึ่งร้อยบาทมันถือว่าตรงเนี้ยมันไม่โอเค
มันไม่โอเค
มันเลยทำให้แฟนคลับที่ไปชมหมอลำในวันนั้นเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่เคยเห็นปกติอ่ะข้างในอ่ะเขาจะเขาเรียกว่าถ้าเขาได้ปิดล้อมสังกะสีแล้วร้านค้าข้างในคุณต้องขายให้ครบทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อ่าที่ข้างที่คนนำสามารถหาซื้อข้างในได้แล้วถ้าข้างในมีขายแล้วคุณยังไม่ซื้อข้างในถ้าคุณไปซื้อข้างนอกเข้ามาอันนี้ถ้าจะเก็บเขาหนึ่งร้อยบาท
เออก็ไม่เออมันโอเค
มันโอเคมันสมควรเพราะว่าข้างในเขาก็มีขายแต่คุณไม่ซื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่นี่ดันข้างในคุณไม่มีขายมันไม่ครบที่เขาจะดื่มที่เขาจะกินกันเขาซื้อข้างนอกเข้ามาอ้าวกลายเป็นว่าคุณมาเก็บเขาเพิ่มอีกอ่ะครั้งละหนึ่งร้อยบาทเอา
เออ
กว่าจะหมดคืนมันก็ไม่ใช่หนึ่งครั้งเด้
ไปซื้อ เออ ใช่
สองครั้งสามครั้งก็สามร้อยสี่ร้อยอย่างนี้หรอก็ซื้อได้อีกขวดหนึ่งเลยนะขวดใหม่อ่ะ
ค่ะ เออ อ่า
อ่า
ก็เลยกลายเป็นกระแสว่าฝากถึงผู้จัดนะคะ
ครับผม
ว่าถ้าจะจัดงานอ่ะก็ควรที่จะเห็นใจคนแบบหลายๆกลุ่มหน่อยไม่ใช่เอาใจแค่คนกลุ่มเดียวหรืออยากขายสินค้าแค่ชนิดเดียวนะคะพี่น้องก็คือว่า
อืม ครับผม อ่า
คนที่ไม่ดื่มฟองมันก็มีเนาะเครื่องดื่มแบบฟอง่น่ะคนเขาอาจจะอยากดื่มแบบไซส์แบบสีบ้าง
ใช อ่าแบบแบบเพียวแบบอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็ไม่ดื่มอ่า แล้วอีกอย่างค่ะหมอลำก็ต้องมาคู่กับเครื่องดื่มอยู่แล้วมันเป็นของคู่กันมันต้องเมามันต้องม่วนพี่น้อง
อืม อืม
นั่นละก็เลยกลายเป็นวอนผู้จัดนะคะพิจารณาการจัดงานใหม่
แต่ อ่า แต่เท่าที่เราไปดูเนาะปกติเราไปดูหมอลำมันเอาเข้าได้ซื้อข้างนอกเข้าได้แต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนขวด
เออ ค่ะ เออที่เราไปนะ ค่ะ
คุณจะไม่สามารถถือขวดแก้วเข้าไปได้
เพราะมันเป็นอันตราย
ถ้าคุณเปลี่ยนภาชนะที่เป็นพลาสติกเข้าไปอ่ะมันโอเคเขาไม่มีก็ไม่เห็นที่อื่นจะมีดราม่าเรื่องว่าเก็บค่านำเข้า
ค่ะ อ่าที่เราเข้าไปนะเนาะ
ตรงนี้เข้าไปใช่แค่เขาอาจจะคำคำดูตรวจสอบดูว่าโอเคถ้าคุณเปลี่ยนภาชนะเข้ามาแล้วแบบเป็นพลาสติกมันเอาเข้าได้โอเค
ค่ะ ค่ะโอเคก็คือเข้าได้
อ่า หยวนหยวนให้กันได้ใช่มันถือว่ามันเป็นการที่
ค่ะ แต่ที่เราไปอ่ะข้างในก็มีขายแบบฟองใช่ไหมแต่เขาก็ไม่ได้จำกัดว่าห้ามซื้อเข้าไปนะใช่ที่เราไปงานใกล้ๆนะคะ
จำกัด อืม แต่ส่วนใหญ่ก็จะถือแก้วถ้าซื้อข้างนอกเข้าไปก็จะถือแก้วเข้าไปเขาก็เห็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่าอะไรอันนี้ก็คือ
อ่า ค่ะ ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้บังคับแต่อย่างใด
มันมันน่าจะอยู่ที่ผู้จัดอ่าโอเคมันน่าจะอยู่ที่ผู้จัด
ค่ะมันน่าอยู่ที่ จัดนะคะ
แล้วก็แฟน
ก็เลยทำทำให้แฟนคลับไม่ค่อยพอใจนิดหน่อยนะคะถ้าเป็นเจ้าเก่าไปจัดอีกอะเขาจะไปดูไหมเนาะ
อืม แมน อืม ก็ก็ไปดูเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าอยากจะให้ปรับปรุงเรื่องตรงนี้นิดหน่อยว่าอยากให้นึกถึงทั้งใจแฟนคลับด้วยนึกถึงทั้งผู้จัดด้วยอ่ะสองคนมันประนีประนอมกันได้สองฝ่ายประนีประนอมกันได้อยากให้เขาเรียกว่า
ก็ฝาก ค่ะ ค่ะ
ถอยคนละก้าวไหมหรือขยับเข้ามาคนละก้าวอะไรอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าสมมุติว่า คุณจะเก็บค่านำเข้าออกมาจากข้างนอกจริงๆ
ค่ะ
คุณขายข้างในด้วยให้เขาเป็นตัวเลือกว่าการที่เขาเดินออกไปไกลหน่อยกับการที่เพิ่มเสียเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทกับการที่ซื้อข้างในของคุณคุณอาจจะเก็บแพงขึ้นอีกนิดนึง
อ่า อ่า
อ่าอันนี้ให้เขามีตัวเลือกด้วยได้โอเค
ค่ะแล้วก็
อืม
ถ้ามีขายข้างในแล้วแต่เขายังซื้อข้างนอกมาเก็บได้เลยไม่มีใครไม่มีใครมาดราม่าไม่มีใครมาแบบว่าคิดว่าเอาเปรียบหรอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
ค่ะก็อยากฝากผู้จัดนะคะวอนไปถึงผู้จัดทุกท่านด้วยแล้วกันค่ะก็ให้นำเรื่องนี้นะคะไปไปคิดกันสักนิดนึงเนาะก็แฟนคลับก็มีหลากหลายนะคะบางคนดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างนะคะ
ครับผม อ่าใช่ครับ ครับผมนำเรื่องนี้ไปพิจารณานิดนึง
ก็ต้อง ค่ะ
ในการที่ขออารมณ์อร่วยบ้างเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ เราสองคนก็เราฝากแค่นี้แหละพอเลื่อนเลื่อนไปเห็นแล้วเราก็คือเห็นใจหมอลำแหละเราไม่อยากให้คนที่เขาไปชมหมอลำเขา
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเรียกว่าเกิดดราม่าอะไรกันอะไรเงี้ยเราอยากให้
อ่า แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบโดนเอารัดเอาเปรียบเนาะก็ไม่อยากให้คนที่ไปชมเขาออกมาพูดถึงการไปดูหมอลำแบบนี้
อืม อ่า ครับผม
เราก็เลยเห็นก็เลยอยากนำมา พูดข่าวขึ้นมาเผื่อผู้จัดผ่านมาเห็นนะคะจะได้
ครับ อืม
จัดรูปแบบให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยทุกคนนะคะ
ครับผม แล้วก็ขอย้ำนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการออกมาตำหนิผู้จัดหรือว่าอะไรนะอยากจะให้ผู้จัดแค่รับฟังเสียงอีกฝั่งหนึ่งเนาะเสียงที่มีความเห็นต่างเสียงจากแฟนคลับบ้างเท่านั้นเองอ่าถ้าผู้จัดรับฟังรับชมอยู่ก็นำไปพิจารณานิดนึงอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ครับผม
ค่ะ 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 สาวสีเมืองเลยค่ะ
ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้แหละเนาะโอเคครับ
ค่ะ ครับ